หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญที่ชื่อ WEN ด้วยกัน ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ตัวย่อก็สะกดว่า WEN เป็นเหรียญเครือข่ายของ Solana ซึ่งส่วนตัวผมตามทฤษฎีแล้วเนี่ย เหรียญเนี้ยน่าจะใช้ในการเล่นเพื่อ cross กับตัวของจุ๊บนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของกระดาน Jupiter ซึ่งจะมีการแจก AirDrop พรุ่งนี้นะครับ ตัวเนี้ยจะวิ่งเร็วในวันพรุ่งนี้ ผมคาดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าวานจะเล่นตัวจุ๊บเนี่ยเป็นเหรียญหลักก่อน แล้วตัวเนี้ยจะเป็นเหรียญรองนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าราคาเนี่ยจาก ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยอาจจะขึ้นไปประมาณ แปดพัน ถึงประมาณศูนย์หายหนึ่งตัวที่พันต้นๆนะครับ ในวันพรุ่งนี้ คือเป็นการเล่นรอบระยะสั้น เพราะหนึ่งผมดูอุปทานแล้วมีแค่พันล้านนะครับ แล้วก็สองคือโทเค็นหมุนเวียนที่ถูกล็อกเนี่ยคือ เจ็ดร้อยยี่สิบแปดจุดสามสาม ล้านนะครับ แล้วอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบแปดจุดสามสาม ล้าน แต่มาดูปริมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันดับอยู่ที่ สามสิบสี่ ของ Coin Market Cap แล้วก็เรื่องของเม็ดเงินนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านนะครับ มูลค่าการตลาดอยู่ที่อันดับ สามร้อยแปดสิบสอง นะครับ แล้วก็เม็ดเงินอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสี่สอง ล้านนะครับ อันดับที่ สามร้อยแปดสิบสอง ถือว่าใช้ได้เลยนะนะครับ ดีกว่าหลายๆตัวด้วยซ้ำไปนะตอนนี้ ตัวนี้อยู่ในเครือข่ายของ Solana นะครับ หรือ Sol Holder นะครับ ดีมากเลยมี สามแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ แปลว่ามีคนจ้องจะเก็งกำไรอยู่นะครับนะ Calculate Supply ก็ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ถือว่ายังถูกมากนะครับ ผมคิดว่าใส่ไปสัก สิบยี่สิบ ดอลเนี่ย พรุ่งนี้ค่อยมาจับจังหวะเล่นสั้นเอานะครับ แท็กก็เป็นเหรียญมีมกับ Solana นะครับ เป็นหลัก แล้วก็เหรียญตัวนี้นะครับ เรามาดูเรื่องของ Twitter ด้วยกันนะครับ Twitter เนี่ยผมได้ดูนะ มีผู้ติดตามประมาณ แปดหมื่นสี่พัน follow นะครับ ใช้ได้เลย following ประมาณ แปด เนาะ เราก็เห็นผู้ถือเยอะขนาดนั้นน่ะ ผมคิดว่าทุกคนรอแล้วล่ะนะครับ รออะไรบางอย่าง ซึ่งผมว่าน่าจะพรุ่งนี้ นะครับ น่าจะเป็นการขึ้น รอบใหญ่ๆของเขา เหรียญมีมตัวอื่นๆอย่างเช่น วิฟ นะครับ แล้วก็ตัวของ ไมโล ราคาลงหมดเลย นะครับ ลากลง ไปปั๊มโซโลนา นะครับ เดี๋ยวเม็ดเงินจากโซโลนาเนี่ย น่าจะมาพวกจุ๊บหรือ Jupiter นะครับ รวมถึง WEN ซึ่งเวนเอจุ๊บเนี่ย เขาก็ต้องเอาขึ้นไปเทียบกับ Uniswap อยู่แล้ว ฉะนั้น WEN เนี่ย น่าจะมีจุดหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ ที่ วานเขาน่าจะเล่น พร้อมกับ กระดานของจุ๊บหรือ Jupiter WEN ตอนนี้มี L Bank Orca Bitmart Mex Global Radium แล้วก็ CoinEx เอ็กซ์ ที ดอท คอม แล้วก็กระดาน Jupiter นะครับ BitTour นะ ก็กระดาน Jupiter เนี่ยมีหลายคู่เทรดมากๆเลย แปลว่าตัวเนี้ย คือได้เครดิตจากกระดาน Jupiter แน่นอนนะครับ คือ น่าจะเป็นตัวเต็งของเขา ดูจากข้อมูลจากตรงนี้นะ นะครับ ใครจะเห็นต่างอะไรผมก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ประมาณนั้น เอ่อ เรามาดูเรื่องของ เว็บไซต์ด้วยกันแล้วกันนะครับ เว็บไซต์ของ WEN เนี่ยก็เขาบอกว่ามันเป็นพวก เอ็น เอฟ ที based on เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เขาก็เรียกว่า Fractional นะครับ เป็นพวก Community Coin นะครับ the first community coin based on เอ็น เอฟ ที นะครับ จริงๆก็มีศัพท์อื่นที่ผมแปลไม่ออกอีก นะ ก็หลักๆเนี่ย point หลักน่าจะเป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ เราก็จะมีการเขียนจดหมายของตัว ตัว WEN ด้วยนะครับ ก็หลักๆน่าจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าโฟกัสทางมีมนะครับ เขาบอกว่า AirDrop เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Liquidity Pool ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Treasury ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะมีเรื่องของการ stake ด้วยนะครับ แต่โทเค็นเนี่ย อุปทานเต็มของมันใน tokenomics ประมาณพัน พันล้าน นะครับ แล้วก็มีการเคลม AirDrop ก็สามารถที่จะเข้าไปเอา AirDrop ได้นะครับ ตามเงื่อนไขของเขาบนเว็บไซต์ มีเครดิต เหมือนกับกระดาน Jupiter จริงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกน่าจะเป็นสายตรง ซึ่งรูปแบบนี้การเขียนเว็บไซต์คล้ายๆกับ Milo เลยนะครับ คล้ายมาก นะครับ น่าจะเป็นเหรียญตัวตัวต่อไปที่เป็นเฟสของ Milo นะครับ อาจจะขึ้นไปได้ อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับ คือน่าจะประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ที่ศูนย์ สองตัวหรือหนึ่งตัวก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้เนาะ นะครับ เพราะไมโลก็ขึ้นมาถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ในเวลาไม่ช้า ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะได้นะครับ ในระยะเวลาสั้นๆ ดังนั้น ผมก็คิดว่าราคาเนี่ยน่าจะไปหยุดที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็รอตลาดกระทิงเลย ที่ราคามันจะไปอะนะ ฉะนั้นเรามาดูเรื่องข่าวด้วยกัน เขาบอกว่า WEN เนี่ย AirDrop คือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Solana Meme Coin นะครับ ยังไม่ได้รับการอ้างสิทธิ์ แล้วก็เวลาเนี่ยใกล้ถึงเส้นตายแล้ว ถึง deadline นะครับ WEN เนี่ยอีก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีผู้อ้างสิทธิ์นะ เนื่องจากการสิ้นสุดการแจกเหรียญ Solana Meme ใกล้จะถึงเวลาประมาณ สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ตามวันเวลาของวันจันทร์นะครับ วันนี้ วัน อังคารแล้วนะครับ แต่ก็เป็นวันจันทร์ของเขา ฉะนั้นโทเค็น WEN นะครับ สร้างขึ้นเป็นการแสดงความเคารพต่อชุมชน โครงการของคริปโตนะ แล้วก็จะเป็นพวก Cashboard Dune Analytics นะครับ แล้วเป็นโทเค็นที่เน้นเรื่องของ เอ็น เอฟ ที โดยเฉพาะ นะครับ แล้วก็กลายเป็น เอ็น เอฟ ที ที่แบ่งออกเป็น หนึ่ง ล้านล้านชิ้นนะครับ แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่จะเป็นโทเค็นนะครับ คือแตกมาจาก เอ็น เอฟ ที อีกที นะครับ ใช้ในการ Raise Fund นะครับ จาก เอ็น เอฟ ที ตัวหลักของ WEN นะครับ ฉะนั้นมีมเบื้องหลังอันนี้คือเป็น Solana แล้วก็เป็น เหรียญที่เป็นเลือดแท้ของ Solana ด้วย นะครับ หมายถึงอยู่ในเครือของ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยแหละ นะครับ ก็เป็น เอ็น เอฟ ที ตัวหนึ่ง ก็เข้าไปติดตามได้ในเหมียวนะครับ อ่า แวร์มาว นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็มีการแจก AirDrop นะครับ เพราะว่า WEN เนี่ยถูกแจก AirDrop ผ่าน เด็กซ์ ของ Jupiter นะครับ หรือว่า Decentralized Exchange เป็นการทดสอบ Launchpad ใหม่นะครับ เพราะว่า Jupiter เขาจะ เขาจะทำไอ้ตัวของ ของ เด็กซ์ ขึ้นมานะครับ แข่งกับ แข่งกับ Uniswap นะครับ เขาก็เลย ให้เด็กให้ไอ้ WEN เนี่ยออกมาด้วยนะครับ ราคามาตรฐานของ WEN เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เนาะ ตอนที่ผมดูเนี่ยคือ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ AirDrop แต่ละใบก็สามารถรับโทเค็นได้ถึงประมาณ หกแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสอง เหรียญนะครับ ในราคาปัจจุบัน ฉะนั้นมีคนเก็งกำไรเยอะนะครับ มีคนเข้ามารับ AirDrop เยอะ นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกกระดาน พวกอ่า tier หนึ่งลงไปนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวหลักๆ อย่าง Binance อย่าง OKX อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นพวก Bitget พวก MEXC Global Bitmart อย่างนี้นะครับ ก็เตรียมรอรับพรุ่งนี้แล้ว อันนี้ก็เป็นการ reference ถึง Jupiter นะครับ กระดานของ Jupiter เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากเหรียญ WEN เอาไว้ด้วยละกันนะครับ เราก็มีกลุ่ม Bonk แล้วก็โซโลนานะครับ เป็นกลุ่มเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มของ Mission New Moon VIP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกัน การลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็คิดว่าพรุ่งนี้นะครับ ท่านใดที่ปรับตัวนะครับ และสู้ไปด้วยกันนะครับ ผมว่า WEN เนี่ย ราคาน่าจะแรงนะครับ แล้วเป้าของผมคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อาจจะพันพันล้านอะนะ ไม่ไม่ได้เยอะเลย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม เป็นไปได้นะครับ เร็วๆนี้อาจจะเป็นรอบของเดือนหน้านะ ข้อมูลโดยทั่วไปประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะ เราก็หวังว่า หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่ง กับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้